อีกหนึ่งคันนะครับ น้องเขาเดินทางมาจากเชียงใหม่นะครับ เขาดูเราอยู่ใน TikTok แล้วก็ดูนี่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  ห่างอย่างนี้เลยเนี่ยดูโอ้โห แปลงหน้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขนะเขาถามว่าแก้ได้เปล่า แต่เราก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ดูว่าได้ขนาดไหนนะครับ ดู ใต้ไฟเนี่ย นิ้วโป้งเลยดีกว่า <laughs> นิ้วโป้งแหย่2 นิ้วเลยนี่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 ทะลุเข้าไปได้เลยนะใต้ไฟเนี่ยห่างขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขนะครับ แต่ส่วนนี้น่าจะไม่ได้ แต่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดเดี๋ยวเอาใต้ไฟให้เข้าก่อนนะครับผม ใต้ไฟให้เข้านะครับ สองข้างเลยนะครับ นี่มาจากเชียงใหม่นะครับ นี่เราแก้ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ นี่ครับแก้ไขให้แล้วเนี่ยมาจากน้องมาจากไหนเอ่ย
เชียงใหม่ครับผม
โอ้ยนี่ดูของแท้มาจากเชียงใหม่เชียงใหม่จริงเปล่า
เชียงใหม่จริงครับ
เดี๋ยว วิ่งตรงมาเนี่ยแก้ไขตอนแรกนี่นะครับตรงนี้นี่ประมาณ
ความห่างตอนแรกก็ประมาณสัก2 นิ้วนะครับแหย่เข้าไปได้เลยนะครับก็เลยบอกกับน้องดูดิว่าจะได้ไหมจะทำให้ดีที่สุดผลปรากฏออกมาก็โอ้โหเข้านะครับแก้ไขออกมาก็เป็นที่พอใจของน้องนะครับ
มันชนนะครับห่างหมดเลยนะครับเนี่ย จัดให้ประมาณนี้แต่ขอบคุณมากน้องเขาอุตส่าห์รอนะถ้ารอได้เงี้ยก็จัดได้ใจลุ่มๆไปครับผม นี่ครับ เป็นไงบ้างงานเป็นไงบ้างครับผม
สวยเลยครับพี่
โอเคนะเดี๋ยวจะส่งน้องเขากลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวใครไม่เชื่อทักไปถามก็ได้เลย <laughs> เข้ามาเชียงใหม่จริงๆครับผม ยอมใจยอมใจจริงๆ
ฝากติดตามผลงานของที่ร้านด้วยนะคัรับ
ขอบคุณคร บ